สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการ
กล้าลองไหม
ไม่ วันนี้นะคะ ดาวกับกัตเนี่ยจะพาทุกคนมาทำอะไรกันคะ
เราจะพาเพื่อนๆหรือแขกรับเชิญของเรานะครับ มาเล่นกิจกรรมความกลัวของเขากันนะครับ
ไอ้เหี้ยมันสั่น
ครับพิธีกรคนที่สองกำลังไปแล้วครับ
มึงมันน่ากลัวอยู่นะ
พิธีกร เอ้า ไหนเราไม่กลัวไง ดาวบอกไม่กลัว
งั้นเราเชิญแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
ฮะ เออ
ใครละเนี่ย
น้ำหวานค่ะ
โบวี่ค่ะ
อ่าวันนี้เราจะพาเขามาทำอะไรคะพี่กัต
เราจะพาเขามาเล่นกิจกรรม Light Adventure กันนะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ ปีน ปีนป่ายทั่วไป
เล่นกับความสูงค่ะ เพื่อนเพื่อนเราเนี่ยกลัวความสูง อยากรู้จังเลยค่ะว่าทำไมถึงกลัวความสูงกันคะลองแชร์ประสบการณ์หน่อยได้ไหม
อืมแค่ขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่แล้วมองลงมาก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
อืม
แบบมันแบบว่าตึกมันจะเอนอะไรเงี้ย
แล้วคุณโบวี่ล่ะคะไหนลองแชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะ
ก็ไม่ต่างกันคือถ้าขึ้นไปที่สูงๆคือแบบเหมือนเราจะตกลงไปในเหวอะไรประมาณนี้คือมันก็กลัวแบบใจเต้นวุบวุบวับวาบอ่ะ
ส่วนของพวกเราสองคนขออุบอิบนะคะว่ากลัวอะไร งั้นเราไปสนุกกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
ไปไหม ไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Skylight Adventure นะคะ มีฐานให้เล่นถึง สามสิบ ฐาน สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แต่ต้องมีส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เซนขึ้นไป และหากสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนเนี่ย ก็จะต้องมีผู้ปกครองมาเล่นด้วย เพื่อดูแลความปลอดภัย ในส่วนของค่าเข้าทั้งหมดนะคะ มีทั้งตั๋วเดี่ยว และเป็นแพ็กเกจสุดคุ้มค่ะ โดยราคาตั๋วเดี่ยวเนี่ยจะเป็นราคานักเรียนนะคะ เริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อชั่วโมง และราคาผู้ใหญ่เนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อชั่วโมง ส่วนของราคาแพ็กเกจสุดคุ้มนะคะ เริ่มต้นที่แบบคู่ค่ะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อชั่วโมง และราคาแพ็กเกจ Family หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อชั่วโมงค่ะ
Senior staff ที่นี่พี่จะดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัย หลักๆ point ในการเล่นด้านบนอ่ะก็หนึ่งคนต่อหนึ่ง station ฐานหนึ่งเนี่ยเล่นได้ทีละคนนะครับ ตัวหยุดยืนพักหรือแพลตฟอร์มที่เป็นสีเขียวๆตามเสาเนี่ยสามารถยืนพักยืนหลบได้อยู่ในนั้นได้สองคนนะครับพยายาม rotate หรือหมุนกันไปคนละทาง ก่อนเข้าก่อนออก ชุดอย่าแกะคลายด้วยตัวเองเด็ดขาดนะครับ ถ้ามันแน่นไปหรือหลวมไปยกมือบอกพี่ staff ด้านบนได้เลย เวลาปีน safety จะเกี่ยวอยู่ที่หน้าอกของเรานะครับหรือไอ้ตรงห่วงสีเงินแหละไอ้ห่วงไอรอนแมน เวลาปีน manage ให้ตัวเชือกอะอยู่ข้างหน้าเสมอ อย่าให้เชือกมันพันคอหรืออยู่ข้างหลังนะครับ พยายามขว้างไปก่อนปีนตาม หรือว่าจะเดินจับไปอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เนาะเล่นชั้นแรกให้หมดก่อนแล้วค่อยขึ้นเล่นชั้นที่สองนะครับ มีฐานหนึ่งนะครับก็คือ spider net ไอ้ที่บนหัวเราเนี่ยอันนี้ฐานเนี้ยมันจะปิดเป็นแลนอยู่เนาะก็เท่ากับว่าวันนี้เราจะเล่นได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ฐาน
ใครจะไปก่อนคนแรกไหมล่ะ อ่า
และพิธีกรคนที่สองกำลังไปแล้วครับ <laughs> พิธีกรของเราจะโชว์เดินเชือก ป้าไม่น่ากลัว คนน้ำหวานกำลังก้าวกลับมา ปึ๊บ มั่นใจเชือก <laughs> นี่ครับแขกรับเชิญของเรา บุคคล ที่มีความกลัวเรื่องความสูงเป็นอย่างมาก พี่โบยทำได้ นะครับ สมแล้วก็เป็นแขกรับเชิญ ค่อยๆมาค่อยๆมา
อีกไงอะ
ยื่นแขนไว้ก่อนข้างหนึ่ง
ไกลจังวะ อันนี้ยังดีกว่าไอ้เชือกเส้นเดียวอ่ะ
แขกรับเชิญเป็นไงบ้างคะ
จะตาย เชือกเส้นเดียวไม่ไหวแบบไม่ไหวอ่ะ
ไปแล้วเรา งั้นเดี๋ยวเราไป ฐานนี้กันต่อดีกว่าค่ะ
ทำไมมันต้องเอาให้สูงขึ้นนะ ไม่ออกไม่ได้
ต่อไปเราไปที่ฐานสองกันดีกว่า
อยู่ข้างบน ฐานแรกผ่านไปแล้ว
ไปทุกคนครับไปฐานสองกันดีกว่าครับ นี่นะครับ นี่คือด่านที่สอง สรุปแล้ว โอ้โหโอ้โห สรุปแล้วนะครับแขกรับเชิญก็ไม่ไหว มีแค่เราสองคนที่จะเล่นนะครับ ไปกันเลย มาเร็วดาวมาเร็วดาวมาเร็วดาว
พิธีกรเรา <laughs> น่ากลัวมาก พิธีกรเรากำลังเล่น คุณน้ำหวานรู้สึกยังไงครับ
ขึ้นมาก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
สูงมาก ดู แล้วคุณดาวเราก็กำลังไปฐานที่สาม ว้า คนถ่ายยังกลัวคิดว่าไงอ่ะ โอ้ แล้วห่วงยางมีน้ำด้วย
ไป ไปไว้เรา
อยู่ค่ะทุกคน
พูดพูดอะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะ นี่คือวิวที่คุณดาวมองเห็นนะครับ
จะเอะใส่กล้องดิ
เอาละครับเรามา recap ความรู้สึกกันดีกว่าว่า บรรยากาศในการมาวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากเหมือนกันค่ะแล้วก็กลัวมากๆด้วยค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่เล่นด่านสองกันเลย คุณสองคนเลย
ด่านด่านแรกพอได้อยู่ยังไหวได้แต่พอขึ้นไปด่านที่สองปุ๊บ ขึ้นพ้นบันไดไปนิดเดียว โอ้
รั่ว
เออ
ยังไม่ทันไปไหน
ไม่น่าจะรอด
ไม่ไหว
เลย อ่า
ไม่ไหว
คนนี้คนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณโบ
ใช่เป็นไงบ้างคะ recap
ความ
วี่
ให้ฟังหน่อย
รู้สึกด่านแรกก็ ไม่น่าจะไหว <laughs> แต่มองขึ้นไปแบบว่าตอนยังไม่เล่นอะรู้สึกว่าอุ้ยชิลแน่ แต่พอขึ้นไปเล่น ไม่พูดดีกว่า
พวกเราสองคนเนี่ย โอ้ยบอกเลยว่า ชิล หรือเปล่า แล้วความรู้สึกของคุณกัสหลังเล่นจบล่ะคะ
ก็บอกแล้วว่าชิลมากเลยครับ มันสนุกมากเลยในเวลา และยิ่งเวลาขึ้นไปด่านสองอะโห แบบ โคตรชิล บรรยากาศข้างบนแบบลมเย็นสบายมาก จริง โดยเฉพาะ
ชิวอยู่คนเดียว
โดยเฉพาะอันที่เป็นยางอ่ะโห ผมอยากให้แขกรับเชิญของเราได้ลองเล่นมากเลยครับ
มากแค่แบบแค่มองก็ยังน่ากลัว
จริง ขาแบบสั่นปับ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 
เพราะวันนี้แขกรับเชิญของเราก็เก่งมากเลยค่ะ ที่กล้าที่จะเล่นฐานที่หนึ่งผ่านไปได้ ครบทุกอันเลย สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ รอติดตาม อี พี หน้า
อี พี หน้า
เราจะพาไปทำอะไร อย่าลืมดูกันนะคะ บ๊ายบาย สปอนเซอร์เข้าไหมล่ะ จะพูดโฆษณาลองดู สีจันทร์
มีสปอนเซอร์อะไรอีกไหม เสื้อผ้าอย่างเงี้ย ตื้นเงี้ย
พ่อกับแม่
หรือกางเกง ตื้น
บารมีพ่อแม่
เออพี่กดวิดีโอพี่กดวิดีโอ